ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนการแสดงปฏิทินเป็นแบบ day หรือรายวันก่อนนะครับ คลิกที่ day นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะไปเลือกวันที่ในปฏิทินก่อน ขอเลื่อนย้อนกลับไปนะครับ ไปเดือนกันยาวันที่ สามสิบ นะ คลิก อ่า ตรงนี้ สามสิบ นะครับ หลังจากนั้นนะง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้คือตารางนัดหมายแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เซตนัดหมายเข้าไป อ่า ผมจะกำหนดเลยนะครับ ก็คือชี้ที่บริเวณเวลาเริ่มต้นก่อนที่เราต้องการ คลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากไปต่อเนื่องเลยนะฮะ อย่างเช่น ต้องการนัดพบลูกค้านะครับ ตั้งแต่เวลาอะไรครับ อ่า เดี๋ยวคลิกอีกทีหนึ่ง ลากใหม่นะครับ เก้าโมงใช่ไหมครับ จนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ปล่อยเมาส์นะฮะ ลากคลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปถึงเวลาสิ้นสุดที่ต้องการแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์เลยนะฮะ ง่ายๆ นัดพบลูกค้านะครับ สั้นๆนะฮะ นี่ผมลองเซตให้ดูตัวอย่าง นะครับ จากนั้นก็กด enter เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ หรือถ้าแบบรายละเอียดนะครับ แบบรายละเอียดก็ทำแบบนี้ครับ สมมุติว่าวันที่หนึ่งนะครับ มีการนัดประชุมหรือจะมีการประชุมในออฟฟิศ ผมก็มาที่วันที่ในปฏิทินก่อนวันที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไร ไปคลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ New Appointment อันนี้จะกำหนดได้ละเอียด แต่แบบนั้นกำหนดแบบรวดเร็วได้ก่อน ซึ่งจะเข้าไปแก้ไขแก้ไขภายหลังให้ละเอียดก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เขาจะขึ้นหน้าต่างย่อนิดหนึ่งอ่านะครับ นี่คือหน้าต่าง untitled เนี่ย untitled เนี่ยนะฮะอ่า untitled เติม e ed เนี่ยนะฮะเอ่อ appointment นะครับอ่าก็มีช่องให้เลือกนะฮะ อันนี้คือกำหนดรายละเอียดนะฮะอ่า subject อะไรอ่าสมมุติผมบอกว่า ประชุมนะครับ แผนกนะครับนะครับ training โอเคนะครับ location อ่าก็คือห้องประชุมไหนสถานที่อะไรก็ว่าไปนะครับ ในออฟฟิศก็ได้ นอกออฟฟิศก็ได้แล้วแต่ห้องประชุมแผนก training นะครับโอเค start time อ่าซึ่งจริงๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเริ่มเราคลิกมาจากปฏิทินคือวันที่หนึ่งนะครับอ่าถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็คลิก drop down ลงมา แล้วก็เลือกใหม่เลือกได้เลย โอเคไหมฮะ อาจจะเป็นวันที่สองอะไรก็ว่าไปอ่าเป็นกลับเป็นวันที่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ โดย end time เนี่ยเขาจะสิ้นสุดวันเดียวกัน ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับอ่าแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปสิ้นสุดวันที่สองอะไรก็ว่าไปอ่าผมเปลี่ยนกลับนะครับ ลักษณะนี้เริ่มต้นเมื่อไหร่ อ่าอันนี้คือคือแทนการที่เราลากเมาส์แหละอันนี้คือกำหนดได้ละเอียด นะครับ เริ่มต้นเก้าโมงสิ้นสุดเท่าไหร่สิบเอ็ดโมงอ่าผมบอกว่าอ่ะเริ่มต้น สิบโมงผมเลือกเอาหรือบอกว่าเริ่มต้นสิบโมงสิบห้าอย่างเงี้ยมันไม่มีใช่ไหมสิบโมงมันมีสิบโมงครึ่งอย่างเงี้ย อ่าผมบอกสิบโมงสิบห้าอ่าถ้านี้เราต้องการเองเราก็อะไรครับ ใส่เลขสิบห้าไปหรืออะไรก็ได้เราใส่ไป ถ้าเราทราบนะครับอ่า โอเคนะครับอ่าผมขอพิมพ์ใหม่ ศูนย์เก้าโคลอน สามศูนย์พิมพ์เองก็ได้นะครับ จนถึงสิบเอ็ดโมง นะครับ เขาจะมีบอกด้วยนะฮะนี่ห่างกันกี่ชั่วโมง หรือกี่นาทีนะครับ โอเคจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้คือ all day event แบบนี้คือถ้าเราไปติ๊กตรงนี้หมายถึงว่า จะเปลี่ยนให้เขาเป็น event นะครับหรือเหตุการณ์คือเกิดขึ้นทั้งวัน ไม่ระบุเวลาก็คือทั้งวันของวันที่ทำงานในปฏิทินนะซึ่งถ้าผมเซตไว้แปดโมงครึ่งก็คือตลอดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือรายละเอียด นะครับ เป็นรายละเอียดที่เราจะใส่เข้าไปเพิ่มเหมือนเป็นโน้ตนะ ถ้าในเมลก็เป็นเหมือนอะไรนะฮะ message body นั่นเองนะก็ใส่โน้ตเข้าไปแต่หัวข้อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนถ้าเขาจะอ่านรายละเอียดอ่ะอาจจะต้องมาอ่านข้างในนะครับ โอเคนะครับอ่ะ ผมอาจจะบอกว่า ผมโน้ตไว้นะฮะว่า เอ่อ มี เรื่อง หลักๆตามที่คิดไว้นะครับ คือ format ได้นะครับ เรา format ได้ เหมือนกับที่เรา format ในอะไรครับอ่า format ใน เมลนะครับหรือ message body ของเมลนะฮะเพียงแต่เราต้องไปคลิกที่ format text ตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ระบายเลือกแล้วก็ format นะอ่าโอเคผมลองคือใช่ไหมฮะแล้วผมก็ใส่ bullet เข้าไป นะหรือจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้หนึ่ง อ่า new course อ่ะผมผมย่อเขียนย่อๆแล้วกันนะครับ new online course อ่าคร่าวๆ อ่า นะครับ แล้วก็อะไรฮะ กำหนดการ นะครับ เปิดตัว นะครับหลักสูตรหรือ ออนไลน์คอร์สก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้อยากผมอยากใส่เป็นตัวหนาใช่ไหมฮะผมก็ระบายเลือก นะครับ จากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมระบายนิดหนึ่ง ระบายย้อนกลับนิดนึงนะครับ อ่าไม่เป็นไรเขาเลือกเลยอ่ะไม่งั้นก็คลิกอย่างนี้นะครับแล้วก็กดชิปแล้วกดลูกศรไว้ อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เทคนิคนะครับ อ่าเป็นตัวหนา นะครับอ่าตัวเอียงไม่เอาขีดเส้นใต้ไม่เอานะครับก็มาสีใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ไม่พอผมเลือกเพิ่มนะครับอ่าเป็นสีน้ำเงิน เหมือนเข้มนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ จัดรูปแบบได้ นะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือรายละเอียดในเนื้อหา พอเสร็จแล้วก็ทำไมครับ อ่า ถ้าต้องการ อะไรครับ ปิดไปเลย นะครับถ้าต้องการปิดไปเลย ก็กดตรงนี้ฮะหน้าต่างตรงนี้ นะครับหรือถ้ายังไม่ปิดนะฮะจะเซฟไว้ก่อนก็กดตรงนี้ นะครับ โอเคไหมครับอ่า สมมุตินะครับ ผมปิดไปเลย เขาก็จะถามนะฮะว่าจะเซฟไหม นะครับก็ตอบ yes ไป เซตเข้ามาแล้วฮะโอเคอันนี้ก็คือวิธีการกำหนดโดยรายละเอียดนะครับ